มีตั่งให้นั่งเล่นเนาะ บรรยากาศเย็นสบาย อยู่ที่เวียงจันทน์ สบายดีท่านผู้ชม คลิปนี้ก็สิขอห่างเหินจากน้ำของหน่อยหนึ่งเนาะ พามาเลาะมาเที่ยวเบิ่งบรรยากาศ แสงสีของเมืองเวียงจันทน์ยามค่ำคืน อยู่แถวๆน้ำพุ อยู่แถวนี้จะมีร้านคาเฟน้ำพุเนาะ คาเฟ่อเมซอนก็มีเนาะ Hard Rock Cafe ก็มี แล้วก็มีโรงแรมหยังต่างๆ อันนี้ก็เป็นโรงแรมเปิดใหม่เนาะ Double Tree by Hilton รถหลายเนาะถนนเส้นนี้ อันนี้แม่นยามค่ำคืนของวันที่สิบสามเนาะ การกะเกียมย้านน้ำท่วมเนาะ เขาเจ้าห่อ ร่ายทรายใส่กระสอบเนาะ ใส่ถุงไว้ เพื่อเหตุฉุกเฉินมีน้ำท่วมน้ำหยังก็สิได้ใช้แบบทันเวลา อยู่จุดบริเวณโรงแรมโคซี่เนาะ เราพามาเลาะเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืนในเขตนี้เนาะ เด้อไผอยากมาพัก ใกล้กับน้ำพุเลย โรงแรมโคซี่ น้ำพุก็อยู่นี่ งามเดะน้ำพุอยู่นี่ก็ แต่ว่าคนบ่มาหลายเนาะ นี่มีแสงสีมีบ่อนนั่งเล่นเป็นสวนสาธารณะ มีร้านคาเฟอเมซอน อยู่นี่ก็มี จะพาเบิ่งน้ำพุจักหน่อย แล้วก็สิพาย่างเลาะเบิ่งวิวบรรยากาศแถวนี้ ย่างไปนี่ก็ใกล้ใกล้กับสีหอมเนาะ ใกล้ใกล้กับสีหอม สวนน้ำพุ เป็นห้องการบ่หรือจั่งใดนี่ อันนี้ก็โรงแรมโคซี่ แล้วก็มีโรงแรมอีกหลังหนึ่งที่กำลังเปิดใหม่ โรงแรมฮิลตันเนาะ ด้านหลังเรานี่ ว่าจะย่างไปเบิ่งอยู่ ทางนั้นก็มี อั่น ร้านกินดื่มเนาะ ข้างใน ตั่งบ่หลายเนาะ เขาเจ้าเอาตั่งมาใส่บ่หลายอยู่นี่ พาย่างมาเบิ่งใกล้ใกล้ดู งามอยู่เดะเนาะ อยู่นี่มันเป็นแสงสีเนาะ อยู่ประตูไชแหละจะเป็นแบบ มันเต้นระบำเลยนะอันนั้นน่ะ เปลี่ยนจังหวะ อันนี้คือจังหวะเดียว เปลี่ยนแต่แสงไฟ ก็งามคือกัน เอฟ ซี เราอยู่ต่างประเทศคิดฮอดอยู่บ่เนาะ เราคิดว่าน้ำพุนี่คือ มีมาตั้งแต่สมัยแต่กี้แล้ว และต่อมาช่วงระยะหนึ่งแล้วเขาเจ้า น่าจะแม่นเอกชนมาเช่าสถานที่นี้เนาะ แล้วก็เฮ็ดเป็นลานสเก็ต มีร้านขายเครื่อง เออ เขาเจ้าเราก็เปลี่ยนคืนหว่างปีกายนี่เนาะ ตามจื่อได้ อยู่นี่ก็มีร้านบันเทิงเนาะ Moonlight งาม มีหอโมงพร้อม ทางด้านนั้น สวนน้ำพุ น้ำพุพาร์ค มีตั่งให้นั่งเล่นเนาะ บรรยากาศเย็นสบาย อยู่ที่เวียงจันทน์ เด้ทางนั้นมีหอโมงพร้อมเดะ มีหอโมงพร้อม ด้านนี้ก็มีร้านบันเทิง แต่ว่าเป็นเงียบเงียบเนาะ บ่รู้ว่าข้างในเป็นจั่งใด นี่น่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าโรงแรมบ่นี่ โตเกียวซูชิ ร้านอาหารเนาะ ร้านอาหารญี่ปุ่น อันนี้ก็เป็นคาเฟอเมซอน เคยมาหลิ้นเทื่อหนึ่ง โดนเติบแล้วเนาะ สามสี่เดือนละ อยู่แถวนี้จะมีลานจอดรถเนาะ มีบ่อนให้จอดรถนะ แต่ว่าฝากเดะ สิบพันกีบ น้ำพุ แต่กี้เขาเจ้าเขียนน้ำพุกิโลเมตรศูนย์เดะ คือบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้เอาออกแล้ว เออ หรือว่ามันลบวะ มันลึบ มันลึบ สิย่างมาเบิ่งทางโรงแรมฮิลตันเนาะ ฮิลตัน ออกสำเนียงแบบคนลาวเรานี่แหละ เปิดใหม่ ใหม่ใหม่เลย เปิดตามหลังโคซี่อีก หาก็เปิดหว่างเดือนเก้านี่นะ ใหม่ใหม่สดสดเลย คาเฟ่อยู่นี่ก็เป็นเอกลักษณ์คือกันเนาะงามคือกัน งามคือกัน อ่ะย่างมาเบิ่งทางโรงแรมนี่จักหน่อยเนาะเบิ่งบรรยากาศตามแคมทาง คักอยู่เดะบรรยากาศอยู่ในก็ นั่งตากแอร์แล้วก็จิบกาแฟไปเนาะลมกันไป นั่งเล่น กลางวันมามันร้อน กลางคืนมาแล้วไคแหน่มาอยู่เวียงจันทน์นะ แถวนี้แหละถนนเส้นนี้มีแสงสีให้เบิ่งให้ชมแหน่เนาะ อันนี้ก็ร้านอาหาร เป็นบาร์เบียร์อิหยังก็เขาเอิ้น ขอบใจเด้อ ร้านขอบใจเด้อ โอ้ฝรั่งมักขนาดนี้ ฝรั่งนิยมขนาด นั่งนี่บ่ ขอบใจเด้อ เออ ขอบใจเด้อ Restaurant and Bar Lounge and Bar เนาะ Since nineteen ninety-eight เก้าแปด เป็นแบบเงียบๆเนาะ บรรยากาศ คักหน่อยหนึ่ง โอ้มีบ่อนนั่งกินอยู่เทิง นี่ จุดนี้ก็ได้ หรือจะนั่งแบบ อันนั้นอันนี้ก็ได้เนาะ อ่ะพามาเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะจักหน่อยจั่งเข้ากิน มีนัดกับหมู่เนาะคน กับเอ่อเทรุ เทรุเทรุ นัดกับเทรุไว้ว่าไปกินอาหารญี่ปุ่น เลาสิพากินอาหารญี่ปุ่นว่าซั้น ทางวัดไตพู้นน่ะ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งเนาะ ก็เลยว่ามานี่ก่อนมาเบิ่งบรรยากาศแถวนี้ท่า อยากมาถ่ายเบิ่งแต่โดนแล้วนะ แถวโรงแรมฮิลตัน เส้นนี้น่ะฝรั่งเขาเจ้ามักมาย่างเล่น มา กินเบียร์มาอิหยังหลายนะมันเป็น ถนนที่ว่าสามารถย่างเล่นได้ มันมีบ่อน ท่องเที่ยวหลายเนาะใกล้สีหอมแหน่ ใกล้ อ่าแคมป์ของใกล้ตลาดอันน่ะ เต็นท์แดงอะนะ เอ้าคือมีตำรวจเข้ามาเคลียร์มาหยังบัดนี้ อันนี้ด้าน ข้างเนาะด้านแคมทาง เบิ่งด้านหน้า ອັນນີ້ເປັນຖະໜົນວັນເວເນາະ ຖະໜົນເສດຖາທິລາດ ມີແຕ່ມີແຕ່ຂີ່ລົງມາເນາະ ສັນຈອນທางเดียว เขาเจ้ามาหลิ้นหลายเดะ มื้อวานนี้ มื้อวานนี้หรือมื้อก่อนวะบ่จื่อคัก รถหลายขนาด เปิดแล้วเนาะ เป็นคาเฟก็มีชั้นลุ่ม สามารถเข้าไปหลิ้นไปกินได้ พาเบิ่งแสงสีเวียงจันทน์เนาะมื้อนี้ แบบ ตัวจริงเลยนะ Hard Rock Cafe Hard Rock Cafe Bottle Cup อันนี้ก็โรงแรมคือกันเดะนี่ ดาวารา ดาวารา อ่า แม่นของอินเดียบ่เนาะ <laughs> ดาก็เขียนตัว D ตัว H หั้นนะ นะ มา มานี่จักหน่อยเนาะ แสงสีเมืองเวียงจันทน์ สิว่าร้านค้าหลายก็ยังบ่เปิดเต็มที่เนาะ บางบ่อนก็เป็นเรือน บางบ่อนก็เป็นร้านนะ ข้ามทางไปนี่บ่ได้แล้ว รถหลายโพด ข้ามไปยากเนาะ Double Tree by Hilton ก็คือเว้าเนาะอยู่บริเวณนี้จะมีร้านคาเฟ มีโรงแรม มีบ่อนย่างหลิ้น มีร้านอาหารหยังต่างๆหลายเนาะ ไผอยากมาหลิ้นมาเที่ยวก็มาได้ ส่วนหลายเราถ้าว่าเรามาย่างแถวนี้สิเห็นคนต่างประเทศเนาะ บ่ว่าสิเป็นเกาหลี ญี่ปุ่น หรือว่าฝรั่ง มักมาย่างหลิ้นแถวนี้หลายเดะเนาะ อันนี้ก็เป็นโรงแรมเปิดใหม่เนาะ Double Tree by Hilton ตั้งอยู่ใกล้ๆแคมป์ของเลย เบิ่งบรรยากาศตามแคมทางเนาะอยู่ที่ถนนเศรษฐาธิราช รถหลายเนาะถนนเส้นนี้ ต้องระมัดระวังเนาะข้ามทางก็ยากยากนะ เปิดใหม่ๆเลยโรงแรมนี่ วันที่หนึ่งคือว่าวันที่ วันที่หนึ่งเดือนเก้าบ่ เปิดใหม่ๆเลย นักท่องเที่ยวก็มีอยู่เล็กน้อย เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อ เอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า